สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับมาติดตามนาลุงพบที่อำเภอบางเลนนครปฐมนะครับโอ้โหข้าวแปดเก้านะครับตอนนี้ออกรวงสวยงามมากครับพี่น้องครับวันนี้พาแมนใบหยกมาด้วยนะครับแมนใบหยกนะครับดูครับดูครับพี่น้องครับ
นี่ครับ มันไม่มีหญ้าจริงๆนะเนี่ย เลี่ยมรวงโอ้โห โน้ม สวยงามมากครับพี่น้องครับ เอออันนี้รวงข้าวนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อย่างงามเลย ดูครับเมล็ดใส ครับพี่น้องครับกขแปดเก้า นี่ครับพี่น้องครับกขแปดเก้า เลี่ยมจริงๆนะครับนี่มันไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลย นี่ครับ โอ้งาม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 มากครับพี่น้องครับ อยากได้แบบนี้ต้องใช้กิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นาสิบสี่ไร่นะคะ ที่บางเลนนครปฐม นะคะ เจ้าของนานะคะ ข้าวนะคะ สวยงามมากเลย
แน่นหมดเลยมันเสมอกันหมดเลยอ่ะ
ข้าวนั่นน่ะ
ใช่แน่นมันเสมอกันหมด ข้าว
เนี่ย ข้างในดีอะ
คือมันไม่ได้ดีแต่ขอบๆข้างนอกข้างในมันแน่นหมดเลย
ใช่นั่นหมดเลยเสมอหมดเลย
เสมอกันหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวดูนู้นเนี่ยห้อยเป็นรวงระยะเลยไหมเนี่ย
ใช่ สวยนะ
สวยสวย
หญ้าด้วยดีเลย
รอบหน้าแม่บ้านว่าห้าสิบไร่ใช้หมดเลยเหรอคะ
ใช้หมดเลยแม่บ้านสั่งให้ซื้อหมดเลย ให้ใส่ให้ให้นั่นเลยให้ทุกนาเลยว่าข้าวมันดีเกิน ถ้าไม่ดีจริงแล้วพี่หมอตายหมอตายแน่
ดีดิ
ถูกถูกขวานแน่พี่หมอ
ตอนนี้พี่หมอไม่โดนขวานพี่หมอจะเจอปลาไหลต้มเป็ดแล้วเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ใช่ใช่พี่หมอมาเนี่ยสบายมีคนต้อนรับแล้ว ยิ่งใจแจ่มใสถ้าลองข้าวดีเขาก็โอเคไม่ดูชาวนาไม่ถูกหลอกแล้ว
ฝากบอกพี่หมอหน่อยนึงค่ะ
พี่หมอครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ลง YouTube ไปเห็นเห็นมาอยู่ซื้อเพราะลง YouTube หรอกเป็นแฟนคลับพี่หมอก็เลย
ค่ะ
ซื้อ ซื้อเพราะพี่หมอหล่อแต่ตัวจริงไม่หล่อแต่ในทุบหล่อผิดหวังมากเลย แต่ก็ใช้สินค้าสินค้าดีอยู่สินค้ามีคุณภาพมากครับใช้ได้ครับ
คุณภาพครับแก้วนะ
ครับแก้วครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เกี่ยวเสร็จนี่ลงต่อด้วยเทนเดอร์ไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวเทนเดอร์หมักต่อเลยครับ
อืมเยี่ยมเลยค่ะ
อืม
เยี่ยมเลย
เทนหมักต่อแล้วก็
เห็นผล
ดูดูดูนะครับ หญ้าเนี่ยนับต้นได้เลย เนี่ย
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า
นับต้นได้เลยนะลุงนะ
ใช่ปอดมันขึ้นเยอะแต่ว่ามันมันไม่มันไม่สูง
ความ
ข้าว
ได้ข้าวเยอะแยะเลยแต่มันไม่มันไม่ขึ้นมาจนจนมาเบียดข้าวเลยไม่มีมันอยู่ใต้ข้าวหมดมัน
โอ้โห
มันมันไม่งาม
ทำไปทำมาข้าวเบียดทั้งนั้น
ใช่ไม่ปอดเยอะมากเลยได้ผล
โอ้โห
ปอดไม่ขึ้นเลย
เสมอกันแบบ เรียบสวยเลยค่ะ สิบสี่ ไร่นะคะ เจ้าของนาลุงสมภพประเมินนะคะว่าน่าจะ สิบสี่ เกวียนนะคะ ตรงนี้
เขาเรียกว่า รับเฟอร์ อ๋อรับเฟอร์เนี่ยครับ